ฟ้าวเลย
โอเคโอเค จากกูเรียนนั่งภาษาเลย
เชฟกู เชฟกูส่งฟ้าวตำเครื่องอะแบบฟ้าวเลยมานี่ โอ้ดวนจีเลยฮะต้มเครื่องพี่น้อง
ยืมมาละมีสำคัญทำไมจีน
ลองเบิ่งเพิ่นสิต้มหยังมานี่มาติดตามกันยาวๆเช่นเคยจ้า
กูเห็นไงกันล่ะ ไปถึงก็พูดกินเลยยอมไปพูดถึงละ
อืมจะไปใส่หยังอีกวะ น้ำล้างครกจ้า
น้ำล้างครก
น้ำล้างครกจ้าข่าตะไคร้ แล้วก็พริก ตำละเอียดบ่ละเอียดตำเพราะเอาเพราะแตกๆหน่อยหนึ่ง
บางตัวเข้าไปใส่วะ
มันใจเป็น
โดนได้แป๊บเดียว
เอาละปึ๊บ หัวนี่ พากลางลงไปยังไง โอ้ จวด โอ้
ฝั่งว่าเนี่ยก็มันเข่าวะ
อ่า
ข้าว
จัดไป ต้มหัวเป็ดจ้าโอ้ โรดมันซับโรด
นี่เรียบร้อยทานตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
อันนี้หัวซับแล้วจ้า สามหัวสี่หัว
หลายด้วย
การงานแต่งนะคนคุณภาพ
นี่
ทำยังก็ได้แล้วถึงพรุ่งนี้เช้า
โอ้โห เห็นมันเข้มหมดแล้ว เหลือแน่นอน
เข้มๆได้ได้ได้มาตัวนึง พอกันเรียน
นี่ ว้าวเป็ดกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ได้แล้ว
จะฝากหรือว่าปากปาก
ยังล่ะ
โอ้ย
เขาก็ทิม
ปากก็น่ะ
เอาพวกกินเหรอ
บุหรี่
โอเคเสียบเพิ่น ซับ ปากให้เรียบร้อยก่อนเนาะนี่ลองซับโอ้โห นี่ โอ้อย่างเร็วเลยเสียบอย่างด่วนจีเลยบ่นี่รีบมากเลย เวลามีหน่อยว่ากัน อยู่ได้ได้การมื้อนั้นโลด <laughs> นานๆได้ชิมฝีมือได้เชฟในตำนาน
อืมไอ้สอง
อืม ของตัวมันยากยากช่วงนี้ เออภารกิจเพิ่นหลายเอาบ่ว่ากัน
ไม่ต้องพูด
หน่อยเอาไปเลยคนหนึ่งเนาะเนาะ
<laughs>
เรื่องนี้ฝาก
จากสายได้บอกเด้อ
เชฟรักเฮาเชฟบอยเฮามื้อนี้ จักใส่หมวกกันน็อก
ไปทางไหนเห็นใส่หมวกกันน็อกไปให้บุ่นนี่
จัก จักสิพาแอมไปหาหมอ
ไปบิ๊กซี่
เวชเขียวหรือเปล่า
นี่ครับ ถามว่าไปไหนไปบิ๊กซี่เหรอ
เนี่ย เชฟเพิ่นสับก่อนเฮาเจอกัน ต้ม นี่สับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ทำบัญชีนะ
ว้าว ไอ้หมอหนึงหมดละหมอใหญ่หนึงไป นี่บึ้มมึงไป โอ้ ต้มข้อเป็ดข้อกับหัวมัน
ว่าได้
อืม
หมอแก่
ได้หลายเติบอยู่นะ เพิ่นเห็นเพิ่นเว้ากันร้อย เก้าสิบกว่าบาทนี่ล่ะ แต่จังว่าตัวใดละมันซื้อมาแต่ไสบุแมคโครหรือเปล่า เนี่ยอ่ะรอมันไปเปื่อยให้มันอ่อนๆ ไปเปื่อยเนาะใส่ข่าตะไคร้พริกเรียบร้อยแล้ว รอไปเปื่อยเอา อ่ะเชว่าสมดีใส่บักขามเปียกจ้ะโอ้ ผมขี่แมวเว้ย แมนอยู่บ่ล่ะ นี่ แจ๋ว เอาใส่ใบมอนลงไปจ้ะใบมอนได้นี่ ใบมอนไว้โดนมันแห้งอะเนาะเพราะมันแห้งก็เลยเป็นแนวนี่ นี่สดน้ำแซ่บ บางคนว่าใส่ซ่าบ่ใส่ดอกใบมอนนี่ก็เด็ดคือกัน แจ๋ว สมุนไพร โอ้โหทาคือเรือลายแต่ทาใส่เกลือ เสียดดิปวด ปวด ทากินขาดแล้วใส่เกลือนี่ สงสัย เกลือจ้า
ต้มต้มยำต้มยำอย่าง
อ่าเป็นไงบ้าน ต้มยำหัวเป็ด
เป็ด
โอ้
ใบอย่างนี้ไง
อ่ะซอยบักเขือลิ้นใส่บักเขือเทศ เดี๋ยว นี่บึ้มลงไปจ้า แจ๋วต้มหัวเป็ดจ้า ว้าว อ่ะอันนี้เป็นทอดตั๊กแตนมานี่ นี่ตั๊กแตนก็มีด้วยจ้า
อ่ะเอาให้คุ้มมื้อนี่
เออ สองรอบจ้า ว่านานที่เนาะ นี่ เอาให้คุ้มครับมื้อนี้สองเมนูจ้า หัวตั๊กแตนด้วยจ้า นี่ เดี๋ยว ผมไว้
หน่อย กรอบนะ
เอายำผักซอยผักใส่เนาะ ใบมะกรูดพร้อมเอา เดี๋ยว อ่ะใบมะกรูดลงจ้า ร้อนตัวนี้นี่เมนูต้มเป็ดเท่ากับไรหัวเป็ดครับ เอา โอ้สีสันมาแล้วจ้ะ น่ากินเลยทีเดียวเชียว อ่ะ แฟนกำลังได้ที่ เดี๋ยว เลี้ยงเองกินเองจ้า
ต้องสดไปนี่เออ
เชฟยานมะเพ็ดจัดได้อีกว่าท่าน เอาจัดไป
โขกหยาบ
อืม ปวดเพิ่มลงอีกมันยานมะเพ็ดนะ ก็เลยจวดลงอีกเมื่อกี้ละยานมะเพ็ด เอาละ จวดลงไปยานมะเพ็ดว่าท่านใส่อีกแจ๋ว อ่ะน้ำล้างโคกหน่อยว่าท่าน คนพ่วงตำเมื่อกี้ละปึ๊บอ่า ใส่รสดีเมื่อกี้ ลงไปแล้วหน่อยหนึ่ง อ่าหลับตาทุกคนนี่ใส่ลงไปวับเนี่ยตามเห็นเลยจ้า หน่อยหนึ่งวับเนี่ย ตามปริมาณจ้า อ่ะตอนนี้ก็จะมาแล้วคน
ไหม
เนี่ยอยู่ตรงไหนเลยพอดีเลย เนี่ย อืมน่ากินเลยบะ
ได้แม่งฟิล์มกันวะ
เออนี่แหละเสียบ
ก่อนจะเปิดร้านพวกปะยางมอไซค์นะ
อ่า ว้าวโอ้ดมกินวะเนี่ยใช่ได้บ่ อ่ะตักแตนก็เรียบร้อยแล้วจ้า อ๋อหยอดไอ้รสดีแน่หน่อย นี่เดี๋ยว ใส่รสดี อ่าบัดคนหน่อย ใส่ชูรสน้ำอยู่บ่
บ่บ่ บ่เฮ้ย
อ่ะใส่เกลือหน่อยเดียวอ่ะ เดี๋ยว เนี่ย เฮ้เดี๋ยว อ๋อเสียบซี่บาทเนี่ย เป็นไงเสียบ ใส่หัวนี่คือ ผ่าน โอ้ เติมน้ำอีกโอ้แซ่บบาทนี่ นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เอาได้บ่เนี่ย
อืมต้มเป็ดเด้อพี่น้องโอ้นั่น อ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวกินเพื่อมาที่นี่โอ้แซ่บๆครับผม เอ้ยผุนหัวเอายังมาตักเอาที่ละมันห่อเนี่ยยกไปได้บ่ อ่าโอเคกินเพื่อพี่น้องอันนี้ไทยกระตุ้นต้มอยากเด้อพะอยากให้กินครับบนมันไทยหัวไทยอ่าง ก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์มาด้วยครับเด้อ อ่าอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวกินเพื่อเด้อบัดที่นี่ นี่คือต้มหัวเป็ดครับพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เอ้ยพุ่นนะ อ่ะโอเคครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับบัดที่นี่แล้วเด้อครับเรื่องหัวเป็ดอุ้ยสีสันจ้าน่ากิน